ดีค่ะ เอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะทุกๆคน เราชื่อแคสนะคะ ภายในคลิปนี้แคสจะพาไปดู วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์ว่าที่นี่มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
หา
ที่นี่เปิดสอนตั้งแต่ปวช ไปจนถึงปวส มีทั้งหมด 7 สาขาแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ ประเภทวิชาพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรม จากนี้จะเป็นรายชื่อสาขาทั้งหมดค่ะ สาขาวิชาการบัญชี อยากเก่งตัวเลขจัดการเงินเก่งต้องเรียนการบัญชี ได้ฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่ายคำนวณภาษี และใช้โปรแกรมบัญชีแบบมืออาชีพ สาขาวิชาการตลาด คิดไอเดียเก่งชอบวางแผนขายของ การตลาดเหมาะมากค่ะ ได้เรียนการโปรโมทสินค้าทำโฆษณา และวิเคราะห์กลยุทธ์การขายให้ดีเลยค่ะ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รักคอม ต้องการใช้เทคโนโลยีในงานธุรกิจ เรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจได้ฝึกเขียนโปรแกรม ออกแบบเว็บไซต์ และใช้ซอฟต์แวร์ช่วยทำงาน สาขาคอมเราอยู่นะคะ สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก อยากเปิดร้านหรือบริหารธุรกิจเอง ลุยธุรกิจค้าปลีก ได้เรียนการจัดร้าน การขายของหน้าร้าน และออนไลน์ พร้อมเทคนิคบริการลูกค้าที่น่าพอใจเลยค่ะ เอ้ย
เฮ้ย ไม่ต้องห่วงนะครับ แค่ไฟการแสดง ถึงแผนกช่างต้องเข้มซะหน่อย แล้วต่อไปก็คือ สาขาวิชาช่างยนต์ ชอบซ่อมรถ รักเครื่องยนต์ ต้องช่างยนต์ ได้เรียนการแก้ไขปัญหารถยนต์ตั้งแต่ เครื่องยนต์ ระบบไฟจนไปถึงเทคโนโลยีรถสมัยใหม่ สาขาวิชาไฟฟ้า ไฟฟ้าคือหัวใจของทุกเครื่องจักร เรียนไฟฟ้ากำลังได้ฝึกติดตั้งวงจรไฟ ซ่อมบำรุง และดูแลระบบไฟฟ้าในบ้านและโรงงาน สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สนใจอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ต้องที่นี่ ได้เรียนวงจรไฟฟ้า ซ่อมทีวี วิทยุ และแอร์ หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเต็มไปหมด
จ้าเอ๋ นี่คือทั้งหมดสาขาของพวกเราค่ะ ครอบคลุมการเรียนเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ เอาล่ะ ต่อไปแคสจะพาไปดูสถานที่คร่าวๆ ของวิทยาลัยกันนะคะ เมื่อเข้ามาจะพบกับอาจารย์กำลังยืนรอต้อนรับนักศึกษา และที่เห็นนักศึกษาจูงรถเข้ามาก็คือ สามารถเข้ามาจอดในวิทยาลัยได้ฟรีนะคะ นี่คือองค์พระวิษณุซึ่งอยู่หน้าทางเข้าค่ะ อาคาร1ศูนย์บริการหลัก มีห้องประชาสัมพันธ์ ห้องจ่ายค่าเล่าเรียน ห้องซื้ออุปกรณ์การเรียน ห้องแนะแนว และห้องพยาบาล อาคาร 2 จะรวมห้องคอมพิวเตอร์ไว้ทั้งหมด อาคาร 3 แผนกบัญชี การตลาดและค้าปลีก อาคาร 4 และอาคาร 5 ของแผนกช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อาคาร 3 4 5 จะเป็นห้องเรียนทฤษฎีนะคะ อาคารเรียนของช่างยนต์ รวมทั้งภาคปฏิบัติและทฤษฎี สนามฟุตซอล สนามเปตอง นี่คือหอประชุมนั่นเองค่ะ เทคโนยิม เป็นสถานที่จัดกิจกรรมใหญ่ของวิทยาลัย เช่น เข้าแถว กีฬาสี และงานสำคัญต่างๆ ค่ะ
ว้าว
อาคารรัชดา ซึ่งเป็นโรงอาหารนะคะ มีร้านอาหารให้เลือกซื้อกินถึง 14 ร้านเลย เช่น ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวแกง และร้านน้ำปั่น หากยังไม่พอใจยังมีร้านขนมอยู่อีกนะคะ มีทั้งน้ำอัดลมและของหวานเพียบเลยค่ะ ยังมีที่นั่งพักอีกมากมายเลยค่ะ เช่น นี่ก็ที่นั่ง ที่นั่ง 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 ที่นั่งอีกแล้ว โอ้ย ที่นั่งเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าพูดถึงกิจกรรมแล้วที่นี่ก็มีเยอะแยะไม่แพ้ที่ไหน อย่างเช่น กีฬาสี กิจกรรมจิตอาสา นิทรรศการ และ Open House และวันสำคัญ และพิธีการ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพรวมของวิทยาลัยเรา และถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ไว้เจอกันที่วิทยาลัยค่ะ บ๊ายบาย